นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทธิอสุทธิปัจจตังนาโยอัญญังวิเสทเยติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา บรรณากฎแห่งกรรม ตอนว่าด้วยความบริสุทธิ์ และความเศร้าหมองของสัตว์โลกในหัวข้อเรื่องว่า จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวของกรรม เพื่อเป็นเครื่องประดับ สติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อมั่นของสาธุชนทั้งหลายจนกว่าจะยุติลงด้วยเวลา ดำเนิน ตาม พุทธ พุทธพุทธสุภาษิตที่ยกขึ้น เป็นอุเทศบทนั้นแปลว่าความบริสุทธิ์ หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน คนอื่นจะทำคนอื่น ให้บริสุทธิ์ไม่ได้ พุทธพุทธภาษิตนั้นมีความหมายว่าบุคคลทำชั่วเอง ย่อมเศร้าหมองเอง ทำดีเอง ย่อมผ่องแผ้วเอง ความบริสุทธิ์และ ความเศร้าหมองในที่นี้หมาย เอาความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ชั้นใน คือภายในและ ความรู้สึกสำนึกของตน ไม่ใช่ความบริสุทธิ์ที่คนอื่นถือว่าบริสุทธิ์ หรือความเศร้าหมองที่คนอื่นเขาป้ายสีให้ สมมติว่า คนผู้หนึ่งฆ่าคนตาย แม้จะไม่มีใครรู้เห็น เขาผู้นั้นเชื่อว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ ในข้อนี้ส่วนอีกคนหนึ่งไม่ได้ฆ่าใคร แต่หลักฐานภายนอกมักผูกมัด เพราะถูกใส่ความ เขาต้องได้รับโทษทางกฎหมาย เช่นถูกจำคุก คนทั้งหลายเห็นว่าเขาเป็นอาชญากรหรือฆาตกร แต่ความเป็นจริง เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นจริง กับปรากฏการณ์ภายนอกมิใช่จะตรงกันเสมอไป ในกรณีดังกล่าวจะเห็นว่าความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์ภายในนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตนจริงๆ คนอื่นจะทำคนอื่นให้ บริสุทธิ์หรือเศร้าหมองหาไม่ได้ แม้พระพุทธองค์ก็เคยถูกใส่ความเรื่องนางสุนทรีและนางจิญจมาวิกา ที่กล่าวใส่ความพระองค์ว่าได้ร่วมอภิรมย์กับพระพุทธองค์ เหตุการณ์ครั้งนั้นคนเชื่อไปก็มาก แต่ความบริสุทธิ์ก็ยังเป็นของพระองค์อยู่ตลอดเวลา ส่วนความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ในสายตาของคนทั้งหลายอื่น และสายตาของศาลศาลนั้นไม่แน่เสมอไป คนผิดแท้ๆอาจกลายเป็นคนบริสุทธิ์ได้ เมื่อหลักฐานที่เอาผิดไม่เพียงพอ คนถูกคนบริสุทธิ์แท้ๆอาจกลายเป็นคนไม่บริสุทธิ์ได้ ถ้าหลักฐานที่ผู้อื่นสร้างขึ้นมากพอที่จะปรับ ปรักปรำให้เขาต้องเป็นคนผิดในสายตาของศาล เพราะศาลย่อมพิจารณาคดีตามหลักฐานพยาน ทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลย แล้วลงความเห็นไปตามหลักฐานนั้น เกี่ยวกับความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นี้ อาจมีผู้สงสัยว่า ถ้าความดีความชั่วใครทำใครได้ ความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เป็นเรื่องเฉพาะตน คนอื่นจะทำคนอื่นให้บริสุทธิ์หรือเศร้าหมองไม่ได้ ไฉนเล่าเมื่อบิดา มารดาเป็นคนไม่ดีตระกูล ไม่ดี เหตุไรบุตรธิดาและคนในตระกูลจึงต้องรับความอัปยศ หรือเมื่อมารดาบิดามั่งมี ยากจน บุตรธิดาจึงพลอยมั่งมีหรือยากจนไปด้วย ต่อ ปัญหาข้อนี้ มีวินิจฉัยดังนี้คือ ที่ว่าความดีความชั่วหรือบุญบาปที่บุคคลหนึ่งทำแล้ว ผลมาเกี่ยวเนื่องถึงอีกบุคคลหนึ่งนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เพราะชีวิตของคนเรา นั้นเกี่ยวเนื่องถึงกันอย่าง ที่โบราณว่าปลาข้องเดียวกันมักต้องเน่าเหม็นด้วยกัน หรือของหอมมักทำให้เครื่อง รองรับพลอยหอมไปด้วย เพื่อความแจ่ม แจ้งในเรื่องนี้ เราควรพิจารณากรรมต่างๆดังนี้ หนึ่ง กรรมส่วนบุคคล สอง กรรมของครอบครัว สาม กรรมของหมู่คณะหรือสังคม สี่ กรรมของประเทศชาติ ห้า กรรมของโลก กรรมส่วนบุคคลนี้ใครทำคนนั้นได้รับเพียงคนเดียว คือ เขาทำ ประโยชน์ส่วนตนของเขา เช่นการศึกษาหาความรู้ ใครทำคนนั้นก็ได้รับเฉพาะตน เขาศึกษาเล่าเรียนเพียงคนเดียว จะให้ญาติพี่น้องพ่อแม่ ผู้ไม่ศึกษาเล่าเรียนพลอยรู้ไปด้วยก็หาได้ไม่ ต่อเมื่อ เขารู้แล้วนำความรู้มาสั่งสอนบอกเล่า นั่นแหละคนอื่นจึงจะพลอยรู้ไปด้วย เมื่อกล่าวโดยอ้อม เขาผู้ศึกษาสูงมีความรู้ดี ใช้ความรู้นั้นให้ประโยชน์ อยู่ในครอบครัวใด ในหมู่คณะใดครอบครัวนั้น หมู่คณะนั้นก็พลอยได้รับประโยชน์ไปด้วย ถ้าเขาใช้ความประกอบกรรมดีถึงระดับชาติ ชาติก็พลอยได้รับเกียรติ ได้รับประโยชน์จากเขาไปด้วยเหมือนกัน บางทีเขาทำประโยชน์ได้ระดับโลก อย่างเช่นพระพุทธเจ้าและนักวิทยาศาสตร์บางคนเช่นหลุยส์ปอสเตอร์ เป็นต้นโลกก็พลอยได้รับสิ่งดีงามไว้ประดับโลก เพราะอาศัยอัจฉริยะบุคคลเช่นนั้น นี่กล่าวแต่เฉพาะในด้านดี ในด้านชั่วก็ทำนองเดียวกัน คนอื่นเดี๋ยวอาจทำให้โลกเดือดร้อนได้ กรรมของครอบครัวนั้นคือคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน คนใดคนหนึ่งทำดีหรือทำชั่ว มักมีหรือหลงหรือยากจนลง ผลย่อมตกแก่ครอบครัวด้วยเช่น พ่อแม่มีชื่อเสียง ลูกๆก็พลอยมีหน้าตาไปด้วย กรรมของหมู่คณะสังคมหรือสถาบัน ก็ทำนองเดียวกัน มีความเกี่ยวเนื่องถึงกัน คนในหมู่คณะเดียวกันมีความสัมพันธ์กัน ทางชื่อเสียงเกียรติยศหรือความเลื่อม ความอัปยศน่านึกว่าเราทำของเราคนเดียว เราอยู่ในสถาบันใด สถาบันนั้นย่อมต้องพลอยเสียชื่อหรือได้ชื่อไปด้วย ส่วนกรรมของประเทศชาติ เป็นกรรมระดับชาติแม้บุคคลผู้เดียวก็อาจเป็นประโยชน์แก่ชาติทั้งชาติหรือเป็นภัยแก่ชาติได้ ยิ่งผู้ซึ่งเป็นตัวแทนของชาติ เช่นทูตทำสิ่งใดลงไปย่อมหมายถึงการกระทำของชาติ เพราะเขาเป็นตัวแทนของชาติอีกผู้หนึ่งคือ ผู้ซึ่งเป็นประมุขของชาติ เช่นพระมหากษัตริย์ และประธานาธิบดี ทำสิ่งใดลงไปย่อมกระทบกระเทือนถึงชาติเสมอ อาจให้คนรักชาติหรือเกลียดชาตินั้นก็ได้ อนึ่ง คนมากด้วยกันรวมตัวกันเป็นประเทศชาติ ต่างคนต่างทำกรรมชั่วมากบ้างน้อยบ้าง นานนานเข้าผลแห่งกรรมชั่วรวมกลุ่มกัน เนื่องจากมนุษย์ทำกรรมเหมือนเหมือนกัน ไม่มีใครลงโทษใครได้ ผลแห่งกรรมบันดาลให้ธรรมชาติลงโทษมนุษย์เสียครั้งหนึ่ง เช่นเกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรง แผ่นดินไหว บ้านเรือนพัง พินาศเสียหายมากมาย เดือดร้อนกันทั้งชาติ นี่เป็นกรรมของชาติ แม้คนเดียวคนบริสุทธิ์ก็พลอยเดือดร้อนด้วย เพราะบุคคลในชาติหลายชาติเดือดร้อน โลกก็เดือดร้อน คนในโลกก็วุ่นวาย ระส่ำระสาย ค่าครองชีพสูงทั่วโลก ประชาชนหาได้ไม่พอเลี้ยงชีพ หาความสงบสุขได้ยาก นี่เป็นกรรมของโลก ด้วยประการฉะนี้ ผู้มีใจไม่คับแคบก่อนทำก่อนพูดจาอะไร จึงควรคำนึงถึงผลดีผลเสียอันตกแก่สังคม ครอบครัวชาติ และโลกไว้ด้วย ไม่ควรคำนึงถึงแต่เพียงความต้องการของตนฝ่ายเดียว เมื่ออาตมาภาพได้แสดงธรรมเทศนามาถึงตรงนี้ สาธุชนทั้งหลายก็คงจะพอมองเห็นแล้วว่า ผู้ทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลแห่งการกระทำนั้นนั้นตามสมควรแก่เหตุที่ทำ คือทำชั่วย่อมได้ชั่ว ที่ว่าได้ชั่วก็เพราะมีนิสัยชั่วเกิดขึ้นในจิต ถ้าทำบ่อยๆนิสัยชั่วก็พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ จนเกาะแน่นเป็นนิสัยของผู้นั้น ยากที่ยากจะแก้ไขได้เหมือนดินพอกหางหมู ความชั่วหรือนิสัยชั่วที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆนั้นย่อมชักนำเขาไปในทางที่ชั่ว ให้ได้ประสบพบเห็นอารมณ์ที่ไม่พึงปรารถนาในที่สุด เขาก็พบกับหายนะอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เพราะวิบากชั่วซึ่งแฝงอยู่ในจิตของเขานั่นเอง จะคอยกระซิบกระตุ้นเตือนให้เขาคิดพูดทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอัน อันจะนำไปสู่ผลร้าย คือทำให้เขาตัดสินใจผิด ก้าวผิดเมื่อถึงคราวที่กรรมชั่วจะให้ผล เพราะวิบากแก่กล้าสุกงอมแล้วนั้น แม้คนมีปัญญาก็อับปัญญาตรงกันข้าม ถ้าถึงคราวกรรมดีจะให้จะให้ผลวิบากแห่งกรรมดีซึ่งสังสะสมอยู่ในจิตใจย่อมบันดาลให้เขาทำพูดคิดไปในทางที่ถูก อันจะนำไปสู่ผลดีอันนั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ในสมัยโบราณท่านเห็นคุณแห่งการสะสมกรรมดีว่าสามารถอำนวยผลอันน่าปรารถนาให้แก่ผู้ทำได้จริง ฉะนั้นท่านก็จงกล่าวสอนคู่ผัวตัวเมีย ผู้ต้องมีการมีลูกที่ดีไว้สืบสกุลว่า ถ้าจะหมั่นทำแต่ความดีห้ามทำชั่วเป็นอันขาด เพราะกรรมดีที่เขาทั้งสองสะสมนั้นย่อมรวมกันเป็นพลังดึงดูดเอาดวงวิญญาณที่ดีให้มาบังเกิดและกุศลกรรมที่สามีภรรยาร่วมกันสะสมอยู่บ่อยๆนั้นย่อมหล่อเหลมเจริญขึ้น เป็นอุปนิสัยที่ดีซึ่งสามารถส่งผลไปถึงบุตรผู้อยู่ในครรภ์ได้และด้วยอาการอย่างนี้เราจะสามารถมีลูกที่ดีได้สมใจปรารถนา เมื่อพิจารณาในแง่นี้แล้วควรเว้นกรรมชั่วสั่งสมแต่กรรมดีเพื่อจะได้มีวิบากอันดีอยู่ในจิต นี่คือการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นั้นก็เป็นเรื่องเฉพาะตน คือทำดีเองย่อมบริสุทธิ์เอง ทำชั่วเองย่อมเศร้าหมองเอง แต่ความบริสุทธิ์และความไม่บริสุทธิ์นี้อาจมีผลเกี่ยวเนื่องกับผู้อื่นอยู่บ้างเหมือนกัน เพราะคนเรามีความเกี่ยวเนื่องกัน แต่ละแต่ละคนเราจะตกทุกข์ได้ยากหรือประสบความสำเร็จย่อมมีคนตนเองเป็นสำคัญ ผู้อื่นหรือปัจจัยนอกเป็นเพียงตัวเสริมแรงเท่านั้น ด้วยเหตุนี้คนที่มีความมั่นใจในการทำดีละชั่วเพื่อสร้างความบริสุทธิ์กำจัดความเศร้าหมองให้คลายคลายออกไปจากจิตจึงควรเริ่มฝึกหัดประพฤติกระทำความดีนั้นอยู่เสมอเสมอเพราะนิสัย ที่ดีซึ่งเขาอบรมสั่งสะสมไว้ในจิตนั้น เมื่อมีวิบากแก่กล้าสุกงอมแล้ว ย่อมกลับกลาย ย้อนมาให้ผลอันน่าปรารถนาแก่แน่นอน ดังแสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาในการ อันเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพขออำนวยพร ให้สาธุชนทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนา จากโรคปราศจากโรคภัยไข้เจ็บถึงความบริบูรณ์พร้อมด้วยโภคทรัพย์ตลอดกาล ทุกเมื่อเถิดเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล
แต่ร้อน ทำสารพัดเลย
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสังคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา อายุวันโนสุขังพะลัง
อืม